เฮ้ยให้มันได้อย่างงี้ ตอนนำ 2-0 นี่ก็แอบคิดในใจแล้วนะว่าภาพมันจะแบบเหมือนเกมกับโคเปนไหมนะ สุดท้ายตอน 3-1 ก็แบบมาวะ แล้วไอ้ลูก 3-2 โอนาน่าก็คือแบบพลาดได้ยังไง ไม่ต้องเล่นแล้วมั้งฟุตบอลยุโรปอะฮะ จะไปหวังนัดสุดท้ายโคตรยากเลย เจอบาเยิร์นเด้อ แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเกมบาเยิร์นกับโคเปนในตี 3จะจบยังไงนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆเขาจะมาละว่ามาแข่งยูโรป้าด้วยกันเนอะดีไม่ดีไม่ได้ไปยูโรป้าด้วยอย่างเงี้ยให้ดูฟุตบอลสบายๆไม่ได้นำก่อน2ลูกไม่ใช่ว่าจะสบายใจได้สำหรับปีศาจแดงนะจ๊ะทำใจ